สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนนะครับ วันนี้มาชมบรรยากาศฝนตกลิ้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังตกรินปรอยๆอยู่นะครับ ชมบรรยากาศฝนตกลิ้นเขาเขียวขจีนะครับ สิมาหัด คันนานะครับ มาตรวจสำรวจนานะครับวันนี้ หลังจากบ่ได้เลาะหลายมื้อแล้วนะครับ มาสำรวจเบิ่งนาว่าคันนาขาดจักคันเนาะ สิได้มาหาอัดคันนาล่ะครับ เขาก็เริ่มสิตั้งท้องแล้วนะครับ เขาเริ่มม่านเริ่มตั้งท้องแล้ว สิมาหาอัดน้ำอัดท่า พอได้ขัง น้ำใส่เขาเนาะ จักหน่อยก็เขาเริ่มถอกรวง เดี๋ยวสิบ่มีน้ำขัง มื้อนี้ก็เลยสิมาหาเลาะเบิ่งนานะครับ ว่าคันนาขาดจักคันเนาะ ไป ย่างไปเลาะเบิ่งนำกันนะครับ ว่ามีคันนาขาดจักคันเนาะมื้อนี้เนาะ เอาแนวมายาม ไปยามลีพร้อมนะครับ มีคู่ถัง สิไปยามลีนำ ก็เลย เลาะเบิ่งกัน เบิ่งนาก่อนนะครับ ชมทุ่งไปนำกัน นะครับ โอ้ เขาเริ่มม่านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เขาเริ่มม่านแล้ว เริ่มกลมแล้วนะครับ อันนี้กินข้าวสากเนาะ ข้าวสากเขากลม เริ่มกลมแล้ว เอ้า ถอกแล้วก็มีพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้ เขาถอกแล้ว ถอกแล้วก็มีอยู่ เริ่มถอกแล้วนะครับ ข้าวถอกแล้ว เริ่มย้ายลักมองแล้วนะครับ กำลังยิงแขวอยู่ บ้านเฮาคือว่าเขายิงแขวแล้วเนาะ ครับ ย้ายลักมองบ่แม่นเด้อนะครับ ทางนี้ถอกไปสองอัน ข้าวถอกแล้ว ข้าวออกรวงแล้ว สวยงามมากครับ ช่วงนี้กำลังสิออกรวง นี่ ไปพี่น้อง บาดนี้ ไปเลาะเบิ่งหม่องคันนาขาดกันดีกว่าเนาะ ว่าขาดจักคันนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ไปยามลีนำ ยามลียามตรงนำนะครับ มาพี่น้อง บาดนี้มาเบิ่งหม่องมันขาด โอ้ บ่อยู่แล้วพี่น้องเนาะ พายุเข้าว่าหั่น ขาดไปเบิดเลยนะครับ ท่อสองท่อก็บ่อยู่ ท่อหน้า 5 เด้อครับพี่น้องนี่ ท่อ PVC หน้า 6 ยังเอาบ่อยู่นะครับ ใส่สองท่อน ยังขาดทะลุไปเลย โอ้ งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วครับท่าน งานเข้าแล้ว บ่แม่นขาดป่องเดียวเด้อพี่น้อง ขาดตั้งหลายป่อง ตอนนี้ก็ยังตกรินแสะๆ อยู่นะครับ ได้กางฮ่มมาเลยนะครับนี่ โอ้ ก็สิมาอัดคันนานะครับ มื้อนี้ภารกิจมื้อนี้ก็สิมาอัดคันนาเด้อพี่น้องเด้อ ขาดไปเบิดเลยนะครับ เดี๋ยวไปย่างอีกเบิ่งอีกป่องหนึ่งนะครับ สั่นเทเลอร์อยู่พี่น้องเอ้ย ท่อเด้อ สั่นเทเลอร์อยู่นะครับ อุปกรณ์เราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อย มื้อนี้สิมาจัดการอัดน้ำอัดใน โอ้ มาขาดคักแท้ งานเข้าเลยงานนี้เนาะ ขนาดใส่ท่อใหญ่นี่พี่น้องนี่มั้งเนี่ย ท่อปูน ท่อปูน ท่อ PVC ก็พองกัน สองท่อน ท่อ PVC สองท่อน โอ้ มีฮอดกระปูพร้อม แล้วก็ท่อซีเมนต์นะครับ ท่อปูนหน้า 30 เซน ยังเอาบ่อยู่นะครับ พายุใหญ่เข้ามาว่าหั่นเนาะ ไปเบิดเลยนะครับ หน้าดินทราย งานเข้า อุปกรณ์เพียบมื้อนี้ จักบุ้งกี๋ หมวก จอบพร้อมเรียบร้อยนะครับ ข้าวก็เริ่มมานนะครับ เพราะว่าต้องได้อัดน้ำไว้ อัดน้ำตึงไว้จักหน่อยฝนก็สิเบิดนะครับ หลังจากบุญข้าวสากแล้วทางบ้านลุงศักดิ์ฝนเริ่มสิจางหายไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังรินอยู่ ธรรมดาบุญข้าวสากแล้วก็สิเริ่มหายไปแล้วครับ พุ้นละ ลงไปตอนล่างพุ้นละนะครับ เอ้า ผู้ใดว่างก็มาอัดน้ำ โอ้ มาอัดคันนาซอยลุงศักดิ์นี่เด้อครับ อัดคันนาเนี่ย มื้อนี้ก็ตกริน เดี๋ยวเอาร่มมาพร้อมนะครับ มื้อนี้เตรียมร่มมาพร้อม ยังตกรินอยู่นะครับ ตอนนี้ฝนตกรินอยู่ เดี๋ยวฝนเซารินก็สิมาอัดน้ำแล้ว อัดคันนาแล้วนะครับ พอได้ตึงน้ำไว้จักหน่อย จักหน่อยฝนเบิดนี่ก็ โอ้ บ่มีน้ำใส่ข้าว รัดข้าวไว้ก็สิ ข้าวก็สิบ่งาม ก็สิได้สูบน้ำใส่เนาะ ตอนนี้เฮาตึงน้ำไว้ก่อน เอา ผู้ใดว่างก็มาอัดน้ำซอยนี่เด้อนะครับ มาอัดน้ำอัดคันนาซอยแหน่มื้อนี้ งานเข้าเลย สองป่อง สามป่อง โอ้ ทางพุ้นละอีก รอป่าอ้อยพุ้นอีกพี่น้อง ป่องหนึ่งพุ้น ขาดอีกนะครับ เอาอัดน้ำซอยนี้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อนๆทุกคนนะครับผู้ใดว่างก็มาอัดน้ำซอยเนี่ย สิต้มไก่สู่กินดอกมื้อนี้ อยากกินต้มไก่ต้มปลา ปลาก็พอได้ต้มอยู่เนาะไก่ก็หลายพอได้ต้มอยู่ นะครับมาอัดน้ำซอยนี่ ปูน ตั้งเทเลยอยาวันปืนกลนะครับ แจ้งนางฟ้าเด้อนะครับฝากได้เด้อแจ้งนางฟ้านะ แจ้งนางฟ้า มาอัดคันนาซอยดีเด้อนะครับหลายคนคือสิม่วนอยู่คือสิแล้วไวอยู่ดอกเนาะ ครับขอบคุณเด้อนะครับ ขอบคุณที่สิมาอัดซอยขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับแก๊งนางฟ้าเด้อนะครับคุณแม่ๆผู้สาว สาวส่ำใหญ่สาวส่ำน้อย ขอบคุญขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า นะครับที่มาให้คอยให้กำลังใจลุงศักดิ์ ทุกคลิปทุกคลิปนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจให้ลุงศักดิ์ด้วย นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สู่งานต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ลุงศักดิ์ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองอยู่เย็นเป็นสุขมีโชคมีชัย นะครับรักษาสุขภาพทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สู่งานพี่น้องบัดนี้ อุปกรณ์เพียบเลยนะครับ